สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับตะไคร้ให้ทางเราด้วยนะครับเข้ามาชม EP ก่อนหน้ากันได้เลยนะครับมีให้เลือกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงฝากกดติดตามกันด้วยครับติดต่อร้านพระ .com ได้นะครับ 065-647-1377ครับกดติดตามช่อง youtube ร้านา com, พระ .com ผพีดล้านพระ .com กดซับะไครตุกดติดตาม,ต,ต,ามติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมแน่นอนครับหากพบว่าเก้ครับยินดีคืนเงินแน่นอนครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบก,กวนลูกค้านะครับ แจ้งที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งได้เลยนะครับทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับเรามาชมกันเลยครับ